สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านพี่ต่อปลาไข่นะคะพิกัดตลาดนะคะ เป็นตลาดนัดเปิดท้ายรถไฟเจริญทรัพย์นะคะ จังหวัดสระบุรีค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศในร้านเลยนะจ๊ะ ร้านนี้คือแนะนำมากนะคะท่านผู้ชมคือเด็ดที่สุดในตลาดนะคะ เขามีร้านเดียว <laughs> ไม่ใช่ มีร้านเดียวนะคะท่านผู้ชมนะคะน้ำจิ้มคือเด็ดมากนะคะ อันนี้คือตัวละเจ็ดบาทนะคะ อันนี้มีสองราคานะคะท่านผู้ชมนะคะ มีเจ็ดกับแปดนะคะ ไข่ทุกตัวนะจ๊ะ
เอากี่บาทนะคะ
อันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะทางร้านเลยตัดให้แบบนี้นะคะ ไข่ทุกตัวนะคะนี่นะคะ เลือกเลยจ้า ทางร้านจะมีอ่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเจ๊ อ่าสลัดโลนะคะท่านผู้ชมนะคะ แบบนี้นะคะ <laughs> สลัดโลแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ อ่ากล่องละห้าอันนี้กล่องละหกสิบนะพี่
ห้าสิบทุก
อ๋อนี่ห้าสิบเหรอพี่โอ้ห้าสิบนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ สิบชิ้นนะคะ อ่าเขาเรียกว่าน้ำจิ้ม สลัดซีฟู้ดนะคะท่านผู้ชมนะคะ เป็นซีฟู้ดแซ่บๆนะคะท่านผู้ชม
ทะเบียนวแหวนงองูสามสี่สองห้ากรุงเทพนะครับท่านได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วนะครับโปรดขยับรถของท่านด่วนนะครับตรงนั้น เราอยู่ที่จุดการจอดนะครับเป็นบ้านทางรถไฟนะครับท่านจอดกีดขวางทางหน้าบ้านครับไม่เข้าบ้านได้ได้นะครับ ท่านเจ้าของรถทะเบียนวแหวนงองูสามสี่สองห้ากรุงเทพนะครับท่านได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้ว
แยกน้ำจิ้มก็ได้
รถของท่านด่วนนะครับไม่เข้าบ้าน
ได้ค่ะ
ที่ร้านมีรับสแกนคนละครึ่งด้วยนะพี่เนาะสวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะพี่ ค่ะ อันนี้พี่เปิดร้านกี่โมงคะพี่
สี่โมงครับ
สี่โมงเย็นเนาะพร้อมขายถึงกี่โมงพี่
สามทุ่มครับ
อืมสามทุ่มนะคะท่านผู้ชมนะคะ ปลาไข่เราได้ลงไปแล้วนะคะน้ำมัน ทอดครั้งหนึ่งนี่ประมาณโลนึงเหรอพี่
ประมาณ สามสิบตัว
อ๋อประมาณสามสิบตัวนะคะท่านผู้ชมลงทีนึงนะคะ นี่นะคะปลาไข่ของเรา สดๆนะคะมาแบบตัวใหญ่แบบนี้เลยนะ ปลาไข่นี่เป็นไม่ใช่เป็นปลาของไทยเนาะพี่เนาะเป็นปลา
เป็นปลาทะเล
อ่าเป็นปลาทะเล จากประเทศนอกนะพี่ส่งออกเนาะใช่ไหมเพราะว่าบ้านเราไม่มี
ใช่
บ้านเราไม่มีนะท่านผู้ชม อันนี้ใช้เวลาทอดนานไหมพี่
ประมาณสิบนาทีครับ
อ๋อมาสิบนาทีนะคะ พิกัดร้านปลาไข่จะอยู่เต็นท์หนึ่งนะคะท่านผู้ชมนะคะ
แค่ร้านซูชิอะค่ะ
อ่า อยู่ข้างร้านซูชินะคะ ร้านน้ำนะคะ เนี่ยนะคะ หาไม่ยากนะคะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ขายปลาไข่มาแล้วกี่ปีพี่ ห้าหกปี
ปีหกปี
อ๋อ ห้าหกปีแล้วนะคะท่านผู้ชม เรารอปลาไข่ขึ้นกันนะคะ ทางร้านคือมี อ่า เป็นสลัดโลนะคะ เป็น ลุยสวน ซีฟู้ดเหรอพี่ เขาเรียกว่าอะไรลุยสวน
เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็น
อ่า เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ กล่องละห้าสิบนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ได้เยอะมากนะคะ อันนี้เป็นปูอัด
เป็นห่อสาหร่ายห่อแป้ง
ค่ะ มีห่อสลายแล้วก็ห่อแป้งนะคะ
ขึ้นเบอร์โทรให้ด้วยนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดของทางร้านแบบนี้นะคะ น้ำจิ้มแซ่บมากนะคะท่านผู้ชม เอ่อ อันนี้รับ เขาเรียกว่าอะไรพี่ รับ
รับจัดเลี้ยง
รับทำ อ่า รับทำด้วยนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ
รับเด็ก
เบอร์โทรตามนี้เลยนะคะ
รับเจ็ดเด็ก
เบอร์โทรตามนี้เลยนะพี่
ใช่ค่ะ
ศูนย์เก้าแปดนะคะท่านผู้ชมนะคะ ห้าสองศูนย์ เก้าศูนย์ห้าสี่นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ก็คือ ศูนย์แปดหนึ่งนะคะ เจ็ดห้าหก สองห้าสองเก้านะคะ เพจนี่คือเรนโบว์สลัดเหรอคะ
เพจเป็นเพจรวมเป็นเพจ
เพจหรือ อ๋อ โอเคค่ะ
ใช่
นี่นะคะ ใครสนใจนะคะ สั่งได้นะคะ วันนี้ปลาไข่มากิโลพี่
ประมาณ สิบโลครับ
สิบโล อ๋อ ประมาณสิบโลค่ะท่านผู้ชม อยู่นี่สามวันเลยเนาะพี่เนาะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ อ๋อ โอเคค่ะ
ไข่ทอดไหมจ้าร้อนๆนะจ้า
นี่นะคะ ปลาไข่ของเรานะคะ มาแบบนี้นะคะ ที่อื่นไม่ได้ขายเนาะพี่เนาะ
ครับ
ขายที่นี่ที่เดียวนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตลาดเปิดท้ายรถไฟเจริญทรัพย์นะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะ
อันนี้เป็น
เป็นตัวตัวแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ
ห่อสาหร่าย
มีแปดแล้วก็มีเจ็ดนะคะ แบบนี้คือแปดบาทนะคะ แล้วก็อันนี้คือเจ็ดบาทนะคะ
ได้ค่ะ คนละครึ่ง
ที่ร้านรับคนละครึ่งด้วยนะคะ มาสแกนกันได้เลยจ้า
สแกนได้เลยนะคะ จ้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ได้จ้ะ กำลังเปิด
อันนี้ตัดไหมคะพี่ ตัดไหม
ตัดไหมคะ ตัดไหมก็ได้ลูกจ้ะ แยกน้ำจิ้มนะคะ แยกค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะไข่ทุกตัวนะคะไม่ผิดหวังนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่เข้าไปจ้า ถุงเมื่อกี้เท่าไหร่พี่
เมื่อกี้สี่สิบบาทจ้ะ
อืมสี่สิบบาทนะคะท่านผู้ชม ตลาดที่นี่ของทานมากมายนะคะท่านผู้ชมนะคะ ของทานเยอะมาก อยู่เต็นท์หนึ่งนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะเป็นเต็นท์นะคะตลาดที่นี่นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะ ไข่ทุกตัวนะคะนี่นะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะคะ ซีฟู้ดของอ่าทางร้านพี่เขาก็คือไม่ใส่ผงชูรสเนาะพี่เนาะ
ครับ
เนี่ยนะคะสูตรเด็ดนะจ๊ะนี่นะคะ เด็ดมากนะคะท่านผู้ชม ต้องมาลองนะคะเต็นท์หนึ่งนะคะ อ่าเปิดร้านสี่โมงเย็นนะคะพี่
ครับ
ถึง สามทุ่มอืมประมาณนี้นะคะ
สามทุ่ม
เดี๋ยวจะกัดทั้งตัวให้ดูนะคะ ฉ่ำแบบนี้นะคะ ดู กรอบค่ะ ปลาสด อืม อืม ไข่เต็มปากค่ะท่านผู้ชมอร่อยมากค่ะ ซีฟู้ดนี่คือเด็ดนะคะ อ่าเผ็ดกำลังดีค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะสามรสนะคะ อันนี้ตัวละแปดใช่ไหมพี่
ครับ
โอ้แปดบาทนะคะตัวใหญ่มากนะคะท่านผู้ชม น้องตัวใหญ่นะคะแปดบาท อืมปลาสดมากค่ะ อืมเหลืองมากนะคะท่านผู้ชม อร่อย ปลาสดมากนะคะท่านผู้ชมกรอบนอกนุ่มในเลยอะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คือเด็ดเด็ดมาก อันนี้ก็จะได้แล้วเหรอพี่
ครับ เสร็จแล้วครับ
อืม อืม เหลืองๆเลยค่ะ โอ้ ตัวเบลอเลย โหฉ่ำมากจ้ะแม่ เนี่ยค่ะคือแบบกรอบมากนะคะท่านผู้ชม จ๋า ขายดีมากนะคะแต่โหตัวนี้แบบโหตัวนี้แบบใหญ่มากนะ สำหรับใครนะคะที่อยากมาทานปลาไข่น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ เป็นน้ำจิ้มแบบสามรสเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็สามารถมาได้เลยนะ ที่ตลาดอ่า เปิดท้ายรถไฟนะคะ เจริญทรัพย์นะคะ จังหวัดสระบุรีนี่เองค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ